ได้อ่านข่าวและติดตามภาพข่าวต่างๆของเขามามากมายในหน้าหนึ่ง ว่าแต่ผู้ชายคนนี้เป็นคนแบบไหน หนุ่มปาร์ตี้ ใจร้อนอย่างที่ใครๆมองเห็นหรือเปล่า วันนี้เราจะพาคุณเข้าไปสัมผัสกับเขาแบบใกล้ๆ เพื่อเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของกอล์ฟพิชญะ
คือตัวกอล์ฟเองกอล์ฟคิดว่า กอล์ฟอยากให้หน้ากล้องของกอล์ฟอะที่คนเห็นนะกับหลังกล้องของกอล์ฟคือคนคนเดียวกันกอล์ฟไม่อยากมานั่งแบบมานั่ง fake แบบว่าอ๋อครับผมแบบอะไรเงี้ยแบบมันไม่ใช่กอล์ฟอะ วันนี้ครับก็มาอยู่ที่เอ่อ เอส เอ นะครับโรงเรียนที่มหาลัยที่กอล์ฟเรียนอยู่ปกติก็มาเรียนที่นี่แล้วก็มามีทำโปรเจกต์ที่นี่ด้วยครับเดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในห้องกันดีกว่าครับนี่ก็จะชิวๆนะครับ ผมผมไม่ได้ทำนะครับนี่นี่ตื่นนอนแล้วหลับตาลืมตาแล้วมาอยู่นี่เลยครับ แนะนำมานี่เบรดนะครับเป็นครูของที่นี่ครู เรา ก็จะดูแลที่นี่ทั้งหมดนะครับก็สอนกับด้วยครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าครับห้องยี่สิบสี่ track ครับ ปกติเวลาที่จะทำแบบการบ้านหรือโปรเจกต์อะไรพวกนี้ก็จะ จะจะมีโปรเจกต์ที่ต้องทำในห้องนี้ซึ่งเราก็จะเป็นคนอัดอัดเข้าไป
Gasoline, lemonade in the latest cream. Watch on, wax off to a different scheme. Laminate your mind as though you need it. Psycho killer.
วันว่างของกอล์ฟนะครับว่ากอล์ฟทำอะไรบ้างคือด้วยความที่ตัวกอล์ฟเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบด้านศิลปะกอล์ฟจะชอบพวก art พวกอะไรอย่างนี้คือตั้งแต่เด็กๆที่อย่างบอกว่าเรียนวาดรูปหรืออะไรต่างๆจนตอนหลังเทคโนโลยีมันเริ่มเข้ามามากขึ้นกอล์ฟก็เริ่มเรียนพวก graphic design วิธีใช้ Photoshop Adobe Premiere Adobe After Effects อะไรเงี้ยก็เรียนหมดอะ จะมี งานอดิเรกที่ทำไว้เล่นๆ <laughs> ขำๆครับแต่แอบดูซีเรียสนิดนึงเพราะว่าทำนานมากใช้เวลาทำก็ เป็น Visual Effect ที่ทำเล่นๆนะครับเดี๋ยวเนี่ยตามมาดูได้ตรงหน้าจอครับเนี่ย อ๋อ อ่า อันนี้คือคลิปอันแรกที่เขาให้มา มันจะเป็นอย่างนี้เราโหลดมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราทำออกมาเองก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ อ่า นะครับ ระดับหนังฮอลลีวูดฮอลลีวูดเนี่ยนี่ก็อีกอันครับแถวๆเลียบเลียบทางด่วนแป๊บเดียวนะนี่ นี่ อันที่สองเป็นไงคอยดูจัดไป นี่เป็น Twitter นะครับ เป็น Twitter แล้วก็ จะมาคุยกับแฟนๆกันนะ เวลาก็คุยกับแฟนๆครับจะคุยเหมือนเวลาที่เจอต่อหน้าอะไรเงี้ย ครับเคิบไม่มีหรอกอะไรเงี้ยแฟนๆก็จะชอบเพราะเพราะแบบเหมือนเวลาเราตอบเขาเหมือนเวลาที่เราคุยต่อหน้าเขาอะไรเงี้ยตลกตลกฮาๆมากกว่าเขาจะรู้สึกสนุกไปกับไปกับเอ่อ conversation ของเรามากกว่าถ้าเราจะคุยเป็นทางการ สไตล์การแต่งตัวครับคือด้วยความที่ก๊อฟคือส่วนตัวชอบช้อปปิ้งนะชอบซื้อของอะไรเงี้ยแต่แต่บางครั้งก็ถ้าไม่มีเวลาหรือแบบไม่ไม่ feel ก็จะไม่ไปซื้ออะไรเงี้ยก็จะใส่ซ้ำๆกางเกงแบบแบบเดิมขายาวกางเกงขายาวกางเกงยีนเสื้อยืดตัวหนึ่งจบ ไม่ได้อยากโชว์อะไรอะครับกระเป๋าว่ามันมีอะไรบ้างโดนบังคับนะเนี่ย โอเค มันรกมากเลยอะพี่พูดจริงกระดาษเนี้ยมันเก็บไว้กินได้ไหมไม่ใช่ มันมีส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะ ที่ชาร์จฮาร์ดดิสก์สายฮาร์ดดิสก์ จริงๆมันมีกระเป๋าหาไม่เจอกระเป๋าตังค์ครับ ซองใส่ยานี่กินยาไม่สบายซองจดหมายที่ตอนแรกได้เช็คมาอะไรอย่างนี้แต่ก็แบบไม่ได้เอาออกยา ตังค์นี่ ออกใบกำกับภาษีให้ด้วยครับพี่ กุญแจห้องไงน่ารักป่ะลิงถุงพลาสติก จริงๆมันสะอาดกว่านี้แต่ช่วงนี้แบบมีอะไรในหัวเยอะคิดงานคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ลืมลืมลืมทำความสะอาดไม่รู้ว่าจะขอดู ชีวิตการเป็นอยู่ของก๊อฟก็ ชิลเหมือนนิสัยก๊อฟฮะคือ ไม่ค่อยเก็บอะไร <laughs> คือบางครั้งก็แบบจะชอบแบบวางกองนู่นกองนี่ทีตรงนั้นแล้วก็จะเป็นคนขี้ลืมอ่ะก็จะแบบ ด้วยความแบบบางครั้งแบบห้องนอนผู้ชายหรือรถเงี้ยมันก็จะแบบเละเทะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอนานๆทีที่มันแบบถึงขั้นแบบเฮ้ยเรามองว่ามันไม่ไหวแล้วเราก็จะเริ่มเริ่มเก็บอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ไม่ใช่แบบทิ้งตลอดแบบโหแบบเละเทะไปตลอดอะไรเงี้ย ไป อันนี้กระเป๋าทีมงานครับลืมไว้กับก๊อฟจะมีรองเท้า
ไม่ได้คืนกอล์ฟไม่คืน
ออกกับไม่คืน เฮ้ยถุงเท้า ความรกหายไปอันนี้บดบังครับไปครับ
Look at you, what you do, my ears are burning from the tales you spin.
ก็สะอาดนะครับสะอาดนะครับยังไม่ได้ล้างครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เฮ้ยอันนี้สาลิกาลิ้นทองครับ ได้มาจากเอ่อที่วัด คือเนี่ย เวลาเขาบอกว่าถ้าไปไปพูดอะไร ทาที่ขมับ พูดแล้วพี่จะเชื่อผม ในรถไม่มีร่มครับ เราต้องลุยครับ